ทุกทุกคน วันนี้เรามาตลาดอีกแล้ว เรามาปลูกยี่หร่ากัน มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง 20 ม้วนจำจงดี เย้ย ไม่ใช่ เฮ้ย อยากจะท่องแต่ก็จำไม่ได้ เรามาปลูกยี่หร่ากันต่อดีกว่า เราตัดต้นยอดของเขาแล้วก็ตัดใบของเขาออกนะ ใบเยอะเดี๋ยวว่าคายน้ำเยอะเดี๋ยวไม่รอดอีก ประมาณนี้ เราก็ใช้ขวดน้ำเก่าที่เราเคยตัดแหละกับฟองน้ำเก่าๆนะ เราใช้ชำหลายรอบและเอาอันเดิมเนี่ยใช้ได้นะ reuse กันไปพันน้องไว้ จากนั้นเราก็เสียบเข้าไปที่ปากขวดแบบนี้แล้วเราก็เอามาวางในขวดที่มีน้ำเราใช้น้ำดื่มนะไม่ใช้น้ำประปานะมันมีคลอรีนเราวางน้องทิ้งไว้10 วัน นี่เห็นไหมรากฟูเชียวเรามาดูใกล้ๆกันสโลว์นิดนึงเพื่อความสวยงาม มา เราแกะน้องออกมาจากฟองน้ำก่อนแล้วเรามาดูกันว่ารากงอกเยอะไหม
กินด้วยได้ไหมกินด้วยได้ไหม ขอกินด้วยสิกินด้วยนะ
กินไม่ได้หรอก
ก็แค่อยากรู้ว่าหอมยี่หร่ารสร้อนแรงเป็นยังไงแค่นั้นแหละป้าขี้เหนียว
โอ้ยเดี๋ยวปลูกให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยกินอ้าวเราก็ใส่กาบมะพร้าวใส่ดินนะเราก็เอานิ้วจิ้มจึกลงไปแล้วน้องมาปลูกแล้วก็เอานิ้วบีบดินปิดไว้ให้น้องมั่นคงนะนี่เสร็จแล้วแล้วเราก็จะได้หอมยี่หร่ารสร้อนแรงแล้วจ้า ฝากติดตาม Pitt Dad Style ด้วยนะ